สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ GTRBIKE ก็มาแนะนำจักรยาน TRINX นะครับ เสือภูเขารุ่นใหม่นะครับ ปี 2020 รุ่น M500 นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 15 นะครับ เฟรมใหม่นะครับ นี่ครับ จะเป็น aero มากขึ้นนะครับ เฟรมอลูมิเนียมซ่อนสาย ตัวนี้ 24 เกียร์นะครับ เกียร์เป็น shimano นะครับ โช้คสามารถปรับล็อกได้ ดุมแบริ่งนะครับ ดิสเบรก สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น 126 นะครับ เฟือง 8 นะครับ ชุดเกียร์เป็น shimano TZ Tourney นะครับ น่าใช้สวยงามครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ 0802515885 นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ